ปิ้งไม้ละ5แกงหน่อไม้20 บาท ข้าวถุงละ5 บาท แล้วก็ผลไม้ลองกอง นะอาโจ อันนี้พี่คะเนนั่งเรียบร้อยเรียบร้อยอาหมวยก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับโจแบ็คแบ็ค
ภาพนี้เป็นภาพแกงเลียงกุ้งฝีมือลูกสาวคนเล็ก ทำให้แม่กิน แม่บอกว่าแม่กินข้าวไม่ค่อยลง คือบ้านเราจะชอบกินกุ้ง นะคะ อะไรที่เป็นกุ้งนะชอบหมด นะคะ กินแล้วก็แพ้กุ้ง <laughs> เพราะเป็นหอบหืดแต่ก่อน สุขภาพดีแข็งแรงเป็นนักกีฬา เป็น ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยไข้ค่อยเป็นอะไรไข้หวัดไข้อะไรก็ไม่ค่อยเป็น พอย้ายมาเป็นครูอยู่ที่ อุดร ปรากฏว่าฉลองไปซื้อกุ้งมากิโลครึ่ง มาทำ ต้มยำกุ้ง นะคะภาพนี้แกงเลียงกุ้งนะคะ แล้วก็หอบไอไม่หยุดพอไป หาหมอคุณหมอบอกว่าเป็นหอบหืด ว่าที่บ้านน้องชายเป็นหอบหืดแล้วก็ ลูกสาว พี่สาวก็ ไม่เป็น นะคะน้องคน ต่อกันเป็นหอบตั้งแต่เด็กๆก็เลยแพ้กุ้งแต่ก็ชอบกินนะตอนหลังก็คุณเห็นคุณหมอที่ขอนแก่นบอกว่า ถ้ากินบ่อยๆมันจะทำให้เราคุ้นชิน นะคะตอนหลังก็พยายามกิน ทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวนี้ก็กินได้สบายมากเมื่อวานนี้ก็ไปตลาดนะคะไปตลาด <laughs> เพื่อซื้อกุ้งมานะคะซื้อกุ้ง นางเนี่ยแหละจะมาให้ลูกทำแกงเลียงเขาทำแกงเลียงกุ้งอร่อย พอลูก ตรวจดูอุปกรณ์เราก็ซื้อ นะคะแม้กระทั่ง ฟักทองซื้อมา บวบเหลี่ยมไม่มีก็เอาบวบกลมมาให้ นะคะมีกุ้ง นะคะแล้วก็ ตอนแรกว่าจะใส่เห็ดด้วยกลัวลูกว่าไม่เข้ากันด้วยความว่าแม่ไม่ค่อยเป็นกับข้าวทำข้าวไม่ค่อยเป็น ไล่ไปไล่มาเขาบอกว่าอ้าวแม่กะปิล่ะคือปกติที่บ้านจะมีกะปิ ประจำเพราะว่า แม่จะทำ น้ำพริกกะปิ คือที่บ้านก็จะมีปลาทูสำรองไว้แมวบ้าง นะคะกินง่ายๆทอด ปลาทูน้ำพริกปลาทูอะไรประมาณนั้น ค่ะกินกับน้ำพริกกะปิหรือไม่ก็ตำแจ่ว พริกเฉยๆกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ <laughs> กะปิไม่มีเป็นอันว่า อุปกรณ์ไม่ครบลูกก็เลยบอกว่าเย็นนี้ค่อยกินนะแม่ เดี๋ยวเลิกทำงานมาเขาจะทำให้กิน นะคะตอนนี้ก็มีกุ้งอยู่ข้างในไว้แล้ว วางแผนกับลูกคนโตว่าอุ๊ยแม่จะเอามาย่างซะก่อน <laughs> ตอนเย็นก็ไปซื้อกุ้งมาใหม่นี่ เห็น แกงเลียงกุ้งของลูกเอามาให้ดูกัน ว่าแล้วก็อยากกิน นะคะแต่ตอนนี้จะไปทอดปลาหมึกซะก่อน <laughs> ปลาหมึก
นี่หมวยคนสวย คนสวยคนงามของแม่ ดูพี่แค่นี้ เป็นไงครับเมื่อวานวันเกิด อ้ายผมก็กินเนื้อย่างได้เยอะเลย เอาหมวยก็ได้กินเนื้อย่างเหมือนกันนะแม่